สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือช่องบันทึกชาวสยาม วันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง ยุคสมัยพระศรีอริยเมตไตรต่อจากคราวก่อนกันนะครับ หากท่านใดยังไม่ฟังคลิปก่อน สามารถคลิกฟังได้ที่มุมขวาบนกันนะครับ บางช่วงจังหวะ ผมขอเล่าเป็นสำนวนของผมเองเพื่อง่ายต่อการรับฟัง ครั้งหนึ่งสมเด็จพระสันเพชรพุทธเจ้า เสด็จยับยั้งอาศัยใกล้กรุงสาวัตถีมหานคร เมื่อสมเด็จพระชินวรผู้ทรงญาณสำราญพระริยบท ครั้งนั้นพระองค์ทรงปรารภถึงพระอชิตะหน่อเนื้อบรมพุทธางกูรอริยเมตไตรเจ้าให้เป็นเหตุ สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จึงตรัสพระธรรมเทศนาสำแดงซึ่งพระโพธิสัตว์ทั้งสิบพระองค์ อันจะมาตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตกาล ครั้งนั้นพระธรรมเสนาสารีบุตรจึงกราบทูลอาราธนา พระองค์ก็นำมาซึ่งอดีตนิทานแห่งพระพุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้ในอนาคตกาลเบื้องหน้าต่อไป มีใจความว่า เมื่อพระศาสนาของพระตถาคตเจ้าอายุครบ ห้าพัน ปีแล้ว อายุขัยของมนุษย์ในตอนนั้นจะมีอายุแค่สิบปี ครั้งนั้นเกิดมหาภัยพิบัติขึ้นทั่วสารทิศ มนุษย์ทั้งหลายจะวุ่นวายโกลาหล เกิดการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน จับไม้จับใบหญ้าก็กลับกลายเป็นหอกเป็นดาบอาวุธ คนในยุคสมัยนั้นไล่ฆ่าฟันกันถึงซึ่งความฉิบหายไปอันมาก ส่วนกลุ่มบุคคลผู้มีปัญญาดี ก็หนีเข้าซุกซ่อนตัวในซอกห้วยหุบเขา เมื่อพ้นเจ็ดวันล่วงไปแล้ว มนุษย์ทั้งหลายที่ซ่อนเร้นอยู่ แลเห็นความสงบสงัดจากเสียงผู้คน จึงออกมาจากที่ซ่อนเร้น พอเห็นซึ่งกันและกัน ต่างก็ดีอกดีใจ มีความสงสารรักใคร่เป็นอันมาก เข้ามาสวมกอดร้องไห้กันไปมาด้วยความดีใจ จึงทำให้ผู้คนในยุคนั้นบังเกิดความเมตตากรุณากันมากขึ้น แล้วก็ตั้งใจรักษาศีลห้า เจริญพระกรรมฐานภาวนา อายังอัตภาโว อันว่าร่างกายของเรานี้ อนิจจัง หาความจริงมิได้ ทุกขัง เป็นกองทุกข์ฝ่ายเดียว อนัตตา หาสัญญาสำคัญมั่นหมายมิได้ ด้วยกายเราไม่มีแก่นสาร เมื่อมนุษย์ทั้งหลายปลงสัญญาในพระกระแสกรรมฐานแล้ว อายุขัยของมนุษย์นั้นก็เจริญขึ้นเป็นสิบปียี่สิบปีทวีคูณขึ้นไป จนเป็นพันปีหมื่นปีแสนปีโกฏปีอสงไขย ครั้นพออายุยาวนานเข้าก็เริ่มไม่รู้จักความตาย ความประมาทก็เริ่มกินใจมิได้ปลงใจในไตรลักษณ์ อายุขัยก็ถดถอยน้อยลงน้อยลงจนถึง แปดหมื่น ปี แล้วก็บังเกิดฝนตกเป็นฤดู ในชมพูทวีปทั้งปวงมีพื้นแผ่นดินราบคาบสม่ำเสมอกัน ครั้งนั้นกรุงพาราณสีเปลี่ยนชื่อเป็นเกตุมดี มีไม้กัลปพฤกษ์เกิดขึ้นทั้งสี่ประตูเมือง มีแก้วเจ็ดประการ ประกอบเป็นกำแพงแก้วเจ็ดชั้นรอบพระนคร มีพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่าพญาสังขจักร ในท่ามกลางเมืองนั้นมีพระปรางปราสาททองแก้วเจ็ดประการลอยมายังนภาอากาศ พระปรางปราสาทนี้เคยปรากฏในสมัยพระเจ้าจักรพรรดิพระองค์ก่อน ลำดับนั้นฝ่ายมหาปุโรหิตผู้ใหญ่ของพระเจ้าสังขจักรนั้นเป็นมหาพราหมณ์ประกอบไปด้วยอิสริยยศเป็นอันมากหาผู้เปรียบเสมอมิได้มีนามว่าสุตตพราหมณ์นางพราหมณีผู้เป็นภรรยานั้นมีนามว่านางพราหมณีวดี ในการนั้นเองสมเด็จพระบรมโพธิสัตว์พระศรีอริยเมตไตรเจ้ารับอาราธนานิมนต์แห่งฝูงเทพยดาทั้งหลายก็จุติลงมาจากดุสิตสวรรค์เทวโลกลงมาถือเอาปฏิสนธิในครรภ์แห่งนางพราหมวดีภริยาแห่งมหาปุโรหิต ในวันบรรณสีอุโบสถเพ็ญเดือนแปดขึ้นสิบห้าค่ำเวลาปัจจุสมัยใกล้รุ่งพร้อมด้วยอัศจรรย์ทั้งหลายสิบสองประการ เหล่าเทพยดาพากันทำการสักการะบูชาดังหาฝนตกลงมาในกลางอากาศ และก็ผุดปราสาททั้งสามให้ปรากฏเพื่อให้เป็นที่สำราญแห่งพระบรมโพธิสัตว์เจ้ามีชื่อพระปรางปราสาทว่าสิริวัฒนะ สิทธัตถะ จันทกะ ในปรางปราสาททั้งสามนี้มีกลิ่นหอมฟุ้งอันไม่รู้ขาด พร้อมด้วยนางหน้าสนมประมาณเจ็ดแสน ส่วนพระอัครมเหสีแห่งสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรเจ้ามีพระนามว่าพระจันทมุขี เมื่อพระมหาบุรุษทรงพระสำราญแรมในปางปราสาททั้งสาม เมื่อพระชนได้แปดหมื่นปีแล้วจึงเสด็จประพาสอุทยานและทอดพระเนตรเห็นจตุนิมิตเทวทูตทั้งสี่ยังธรรมสังเวชให้บังเกิดขึ้นจึงมีพระทัยน้อมไปในการบรรพชาในขณะนั้นพระปรางปราสาทแก้วก็ลอยขึ้นไปในนภาอากาศพร้อมทั้งเหล่าราชโอรสและหมู่นิกรอนงนางกัลยาทั้งหลายก็ไปด้วย ปางเมื่อองค์สมเด็จพระบรมโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตรเสด็จออกบรรพชานั้น ฝูงเทพยดาอินทร์พรหมยมยักษ์และมนุษย์นาคครุฑคนธรรมทั้งหลายกระทำการสักการะบูชาทั้งพระเจ้าจักรพรรดิผู้ประเสริฐรวมถึงหมู่บริษัทโยธาหารอเนกนับมิได้ก็เสด็จเข้าไปใกล้ ครั้งนั้นมหาชนทั้งหลายทั้งปวงที่มีความปรารถนาจะทรงบรรพชาก็ลอยซึ่งไปในอากาศพร้อมกับพระบรมโพธิสัตว์เจ้า ด้วยเดชานุภาพแห่งบรมจักรและอานุภาพแห่งพระศรีอริยเมตไตรบรมโพธิสัตว์นั้น เมื่อเสด็จไปถึงไม้พระศรีรัตนะคือไม้กากะทิง ท้าวมหาพรหมก็เชิญซึ่งพานผ้ากาสาวพัสตร์พร้อมกับเครื่องอัฐบริขารน้อมเข้าไปถวายสมเด็จพระบรมโพธิสัตว์ พระองค์ท่านจึงชักเอาพระแสงดาบแก้วตัดพระเกศาให้ขาดแล้วก็โยนขึ้นไปในอากาศเวหา พระองค์ทรงถืออัฐบริขารทรงเพศบรรพชาเรียบร้อย ส่วนเหล่าบริวารทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็ชวนกันบรรพชาบวชตามสมเด็จพระโพธิสัตว์เจ้าเป็นอันมาก ฝ่ายมหาบุรุษราชองค์พระศรีอริยเมตไตรเจ้านั้นกระทำความเพียรอยู่ใกล้พระศรีมหาโพธิ์ประมาณเจ็ดวัน ครั้นเวลาเย็นพระองค์ก็เสด็จเข้าไปสู่ควงไม้มหาโพธิ์นั้น ขึ้นทรงนั่งเหนือรัตนบัลลังก์พระที่นั่งแก้ว ในปฐมญาณนั้นพระองค์ทรงถึงพร้อมด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ ครั้นล่วงสู่มัชฌิมญาณทรงแลเห็นการจุติปฏิสนธิของเหล่าสัตว์ทั้งหลายด้วยทิพจักขุญาณ ครั้นล่วงไปถึงปัจฉิมยามนั้น พระองค์ทรงพิจารณาตามกระแสปฏิจจสมุปบาทอนุโลมตรัสรู้ตลอดกัน ในลำดับนั้นมหาบุรุษ ก็ได้สำเร็จซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเหนือกว่าผู้ใดในไตรโลกธาตุ พระศรีอริยเมตไตรเจ้านั้นมีพระวรกายสูงถึงแปดสิบแปดศอก ประกอบไปด้วยมหาปุริลักษณะครบถ้วนและมีพระฉัพพรรณรังสีพระพุทธรัศมีหกประการสว่างออกจากพระวรกายเป็นอันงามประดุจดังท่อทานสวรรค์ธาราน้ำทองอันไหลหลั่งออกมา ปางเมื่อพระองค์ผู้ทรงสวัสดิโสภาคตรัสแสดงพระสัทธรรมเทศนาพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนั้นมนุษย์เทวดาพรหม ได้เข้าถึงมรรคและผลธรรมวิเศษประมาณ สามแสน โกฏ เอาล่ะครับจบแล้วสำหรับในยุคพระศรีอริยเมตไตรในคลิปหน้าจะเล่าเรื่องอดีตชาติการบำเพ็ญบารมีอันยิ่งยวดของพระศรีอริยเมตไตรครั้งที่ได้พุทธพยากรณ์นะครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และคลิกที่รูปกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดี